ดิฉันนาวาอากาศเอกหญิงพิมพ์บุษบงสัตยาวิจิตรนะคะข้าราชการบำนาญค่ะ ดิฉันมาที่ศูนย์สิรินธรเนี่ยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง แล้วคุณหมอทางโรงพยาบาลพระมงกุฎกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแนะนำให้ มาที่ศูนย์สิรินธรเพื่อกายภาพบำบัด ก็คุณหมอพอมาติดต่อก็ได้รับความสะดวกทุกอย่าง แล้วคุณหมอก็แนะนำทาราบำบัดให้ ซึ่งฝังเข็มก็หายแต่หายแป๊บเดียวมันก็เป็นอีกแต่ทาราบำบัดดิฉันใช้บริการมาสองปีแล้วค่ะ ดีมากดิฉันมาทำทาราบำบัดได้ผลดีค่ะสามารถเดินได้อย่างมั่นคงลงกระไดมีความเชื่อมั่นในตัวเองคือเคยตกกระไดมาสิบสองขั้นมาแล้ว แล้วก็เดินก็กลัว แต่ตอนหลังนี่ก็ตั้งแต่มาทาราบำบัดนี่ก็เดินสะดวกแล้วก็ไปเที่ยวไหนได้สบายไม่ต้องพึ่งใครค่ะ แล้วทาราบำบัดดีมากค่ะ
ครับ ผมไหล่ติดนะครับ ติดเดิมเนี่ยติดข้างซ้าย นะครับแล้วก็ ไปนวดไปอะไรต่างๆก็ไม่ก็ไม่ดีขึ้นนะฮะมีเพื่อนฝูงแนะนำให้มาที่ศูนย์สิรินธรเนี่ยนะครับ ก็คุณหมอก็ให้ทำกายภาพบำบัด ทำอยู่เป็นปีฮะก็ดีขึ้นเยอะมากเลยแต่ว่าเนื่องจากพอเรา เป็นข้างซ้ายข้างขวาเราก็ เราก็ต้องใช้ข้างขวามากขึ้นและที่เป็นข้างขวาและเป็นหนักกว่าข้างซ้ายอีก ก็เลย มาทำกายภาพบำบัดต่อแล้วก็เลยตอนหลังคุณหมอบอกว่าให้มาทำ ทาราบำบัดด้วย ทำทาราบำบัดนี่ก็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 ดีดีกว่ากายภาพบำบัดตรงที่ว่าเราสามารถ ออกกำลังกายมาว่าหรือว่า รักษาได้ทั้งทั้งทั้งสองแขนนะครับ ก็ นักกายภาพบำบัดที่นี่ก็ดูแลเอาใจใส่ดีนะให้เพิ่มท่าขึ้นเรื่อยๆตามตามความสามารถของเรานะครับ ก็ทำไป ทาราบำบัดประมาณสิบกว่าครั้งแล้วก็ก็ดีขึ้นครับแต่ก็ยังต้องมาทำต่อนะครับเพราะว่าเพราะว่ามัน กายภาพบำบัดนี่ทาราบำบัดนี่มันไม่เหมือนกินยานะครับ มันช้าแต่ว่ามันมันช้าแล้วมันมันได้ประโยชน์คือมันช้าแล้วมันหายหายสนิทครับผม
สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยไทยเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของการรับมือกับบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขนั้นมีการเดินหน้ามีการเตรียมความพร้อมอย่างไร วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรนะครับและได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการแพทย์นะครับนายแพทย์สุพรรณศรีธรรมาครับสวัสดีครับ วันนี้ผู้สูงอายุแล้วเต็มไปหมดทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะฮะเรามีการนิยามเรามีการแบ่งแยกกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ ต้องดูก่อนนะครับว่าคำว่าสังคมผู้สูงอายุเนี่ยคืออะไร
ครับ
อันนี้องค์การสหประชาชาติเนี่ยได้ตั้งคำนิยามไว้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่า
ครับ
ประเทศใดที่มีประชากรที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปเกิน สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือว่าอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปมากกว่า
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเรียกว่ากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มีผู้สูงอายุคือ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเพิ่มเป็นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเป็นประเทศที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ
กับประเทศไทย
คราวนี้กลับมาดูประเทศไทย
ตอนนี้ ครับ
นะฮะตามข้อมูลสถิติจากสถาบันวิจัยประชากรและสังคมของมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งออกมาเมื่อปีปีนี้เองวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง ตุลาเนี่ยปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยสิบล้านคน
อืม
หรือประมาณร้อยละสิบหกของประชากรและอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยมีประมาณ เจ็ด ล้านคน
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปก็คือชัดเจนว่าเราเนี่ยก้าวเข้าไป เป็นสังคมผู้สูงอายุและไม่เกิน สิบ ปีเนี่ยเราคือประเทศที่เป็นสังคมผู้สูงอายุเลยทีเดียวคราวนี้ในผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้อง
ครับ
แบ่งเกรดนะฮะ
ครับ
ว่า เขาแบ่งเป็นสามเกรด
อืม
เกรดแรกคือผู้สูงอายุที่ยัง ออกสังคมได้ช่วยเหลือตัวเองได้อันนี้ก็โชคดีเพราะประเทศไทยเนี่ยจะมีในจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ เก้าสิบ เอ่อ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ช่วยเหลือตัวเองได้ออกสังคมได้ที่เลยประมาณ
อืม ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ติดบ้านละ
อืมอืมอืม
ออกไป
ไม่สะดวก
สังคมไม่สะดวกแล้ว
อืม
นะและเหลืออีกประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเรียกติดเตียง
โอ้ลุกไม่ขึ้น
ติดเตียงคือลุกไม่ขึ้นที่ต้องการความช่วยเหลือนี่คือสภาพสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยปัจจุบัน
ครับ ครับกระทรวงหมอกรมหมอวันนี้เตรียมการยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนนี้กระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ได้ดูแลในสามกลุ่มที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ว่าติดสังคมที่ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ อืม ครับ
เราก็ส่งเสริมการให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีกิจวัตรกิจวัตรประจำวันที่เหมาะสมสำหรับสุขภาพร่างกายจะเป็นเรื่องอาหารการออกกำลังกายการมีสุขภาพจิตรักษาอารมณ์ที่ดีนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่นอกจากนั้นนี่ก็คือเรื่องของการส่งเสริมเรื่องในส่วนของสังคมจิตอาสานะครับในการช่วยเหลือสังคมอื่นๆนะครับหรือว่าส่งเสริมให้มีชมรมผู้สูงอายุใน
อืม
ตำบลอำเภอต่างๆก็จะมีกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุ
คราวที่แล้วผมไปกับท่านรัฐมนตรีที่นนทบุรีนี่มีจิตอาสาคุณลุงคุณป้าเนี่ยมาร้องเพลงสุนทราภรณ์ขับกล่อมในโรงพยาบาลด้วยท่านรัฐมนตรีครับผมผมในใจผมไม่ได้ดูแคลนรัฐนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าอุ้ยรัฐเรามีสถานที่แบบนี้เหรอแล้วมันมีที่นี่ที่เดียวหรือว่ามันมีแบบนี้หลายๆที่ไหมครับบริการ สวยงามแล้วก็ดูแล้วเป็นระบบมากกว่าเอกชนหลายๆที่ด้วยซ้ำไป
ความจริง ไม่น่าเชื่อว่าภาครัฐเองก็จะสามารถที่จะ ไม่เกิดสภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นในหลายๆโรงพยาบาล
ครับ
โดยเฉพาะของกระทรวงสาธารณสุขและของโรงเรียนแพทย์ก็มี
ครับ
ทั่วประเทศนะฮะไม่ใช่มีเฉพาะที่
อืม
ศูนย์สิรินธรเท่านั้น
ครับทีนี้ในภาพใหญ่เนี่ยเราจะดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุยังไงได้บ้างครับเพราะว่านโยบายเนี่ยมันต้องมันต้องชี้มาชัดอยู่เหมือนกันเพราะถ้าเกิดมาไม่ชัดสมมติผมนั่งนึกผู้ป่วยผู้สูงอายุปวดหัวไปหาหมอก็ก็ยาแก้ปวดหัวเอ่อวันนี้นอนไม่หลับก็ไปแต่ผมว่าบางทีมันมีอารมณ์จิตใจมันมีหลายๆอย่างซึ่งทางนโยบายเนี่ยต้องออกวิธีการออกมาเหมือนกัน
ครับวันนี้ก็ชัดเจนนะว่ารัฐบาลนี้ได้ตระหนักถึงสถานการณ์ผู้สูงอายุในประเทศไทย
แบบนี้ ครับ
แล้วก็ได้ให้ความสำคัญเพื่อเตรียมการรับสังคมผู้สูงอายุ
อืม
โดยได้ ตั้งจัดตั้งงบประมาณให้ลงมาเลยหกร้อยล้าน
อืม ครับ
เพื่อมาพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ
ครับ
ทั้งหมดในปีนี้นะฮะเพิ่งเป็นปีแรกซึ่งอันนั้นเองเนี่ยเป้าหมายดำเนินงานก็คือว่าพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ
อืม อืม
ให้จากพวกที่ ติดเตียงเนี่ยพัฒนาตัวเองจนกระทั่งมาติดบ้านได้
อืม ติดเตียงหมายถึงว่า
นอนต้อง
ลุกไม่ขึ้นต้องมีคนดูแล
ลุกไม่ขึ้นต้องมีคนดูแลเนี่ยก็จะไปดูแลสุขภาพ ให้สามารถจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้ติดบ้านจากติดบ้านก็ออกไปติดสังคมออกไปสู่สังคมได้
ดูแลตัวเองได้ อ่า ท่านจะได้ไม่เหงาท่านจะได้มีอะไรอ่า
จะได้ไม่เหงาและมี ชีวิตที่มีสุขภาพรวมทั้ง
ครับ
ครอบครัวด้วยอันนี้ก็ต้องให้ครอบครัวช่วยกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่าต่างเหล่านี้เองเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีเขาเรียกว่าสถาบันเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ
อืมอืม
แล้วก็มีสถาบัน เรียกศูนย์สุรินทรเพื่อการ เรียกอะไรนะเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ
ซึ่งก็คือที่นี่
นี่เห็นไหมฮะ
อ่า
แล้วที่จริงก็มีสาขาอีกนะไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวอันนี้ก็เพื่อเพื่อจะ
อ่า
สร้างองค์ความรู้ใหม่
แล้วก็ถ่ายทอดด้วย
และนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแล้วถ่ายทอดลงไปสู่ประชาชนสู่ครอบครัวและสำคัญสุดคือสู่ตัวผู้สูงอายุเอง
อ่า ให้คำแนะนำสำหรับผู้สูงอายุหน่อยฮะท่านรัฐมนตรีเป็นคุณหมอด้วยแล้วก็ในนโยบายเนี่ยพาเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแนะนำหน่อยหลายคนมองผู้สูงอายุคือ คือสิ่งที่ลูกหลานต้องเลี้ยงดูแต่ในหลายประเทศนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะทำหลายๆอย่างให้กับสังคมได้เราทำอะไรให้กับกลุ่มผู้สูงอายุอยากจะสื่อสารอะไรบ้างครับ
คือผมคิดว่าจากความจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์นะ
การแพทย์นะ ครับ
จากการที่การดูแลผู้บาดเจ็บป่วยเนี่ยมีประสิทธิภาพคนก็ต้องอายุยืน
ครับ
แถมประเทศไทยเกิดน้อย
อืม
ประมาณครอบครัวหนึ่งมีลูกแค่คนสองคนเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงจากการเป็นสังคมผู้สูงอายุไม่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เกิดขึ้นในประเทศคือทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยต้องตระหนักและคิดแล้วก็ช่วยกันในการที่จะ ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและสิ่งที่สำคัญคือผู้สูงอายุเอง ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนอย่างที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ส่งให้พร ใน วันเกษียณอายุราชการว่า ผู้ ชราอย่างมีคุณภาพ ดูแลตัวเองให้ดี
ครับ
ครับ
ดีใจเหลือเกินนะฮะที่มีการดูแลแบบนี้วันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับ
คุณครับ
ทิมดีครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเดินหน้าประเทศไทยกับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในมิติของบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขวันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสองท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ